แล้วยามหน้าร้อนเรานอนสาย นุ้ยนาอยู่ไม่ได้ดอก แม่เคยบอกว่าพอแดดออกแล้วยางมันงด เดี๋ยวเราหมดราศี ถือกำเนิดเกิดมาจน อย่าอวดแสงแข่งคนมั่งมี อย่าอวดขี้ตามช้าง แม่สอนให้เธอรู้สร้างตัว งานคือเงิน เงินคืองาน นี่จะเราพบความสุข ถ้าหนีมาทับกลับมีทุกข์ ลูกบ่าวเออ เดี๋ยวเรานอนปวดหัว โดยเฉพาะวาสนา เธอเป็นหัวหน้าของครอบครัว ต้องทำตัวทำตน หมายว่าเป็นคนรักงาน โบราณว่าถ้ามือยาวตีนยาว แล้วหมายว่าครอบครัวเจ้าอยู่สุขสบาย แล้วถ้ามือยาวตีนยาวเจ้าอยู่สุขสบาย เพราะแม่รักแม่เตือนลูกชาย ให้ลูกรักที่ตั้งหลักตั้งฐาน เนี่ยลูก วาสนากูที่ไว้ไม่แหลงสูแล้วแหละลูกเอ้ย เพราะกูอยู่กี่วันแล้วลูก อายุอานามมันก็หลายปีแล้ว แต่ก็ตามันยังเห็น หูมันยังได้ยินแหละ มันอดไม่ติด นี่สูแลตะลูก ยางมันผลัดใบมาก็จริงแหละลูก แต่มันยังไม่ขึ้นใบอ่อน ยังไม่เป็นดอกยางนะ ยังแก่นตัดได้ก่อน นู่นมึงแลเรือนอื่นตะลูก เขาอุตส่าห์ไปขูดไปแก่น มันไม่ได้เต็มจำนวน ได้สัก 9 โล 10 โลก็พอได้แลกเคยแลกเกลือ นี่เรือนเราแม่เอ้ย นอนกันเหลือแต่ลูกนายอำเภอ ไม่เตียงไม่เตือน นุ้ยจะบ้าปล่อยอุ้งขึ้นมองไม่ตันเตียงกูดดังแล้วเรา แต่สู้อย่างโยปันนี้ลูกเอ้ยกูไม่ใจแจ้งแต่กูอะไรตื้อปลอกก้อตานเด็ดขาด ขี้การกันนักหน้า กูมันทำไรไม่รอดลูกเอ้ย
แต่ว่าตำเต้าอย่างจับเปรี้ย
ไอ้หนุ่ย ก็พอแรกแล้วปัดนั้นแหละกูไม่ดีได้สักสิ่งหนึ่ง มันทำเต้ามันไม่ดี
ไม่รู้ไปว่าแกใจหน่อยกัน แต่เตือนยังไม่รุ่ง ก้องตัวเองนอนไม่หลับเลยเจอเพื่อนไงเพื่อนรับกัน
กูไม่ดีเลยนะที่เลี้ยงกูมาแต่เกียรตินั่น
ไอ้เตเลียงมันดีกันแหละแต่เตทำเต้าเด็
อ๋อ แม่คะอย่าไปต่อปากต่อคำกับพี่นุ้ยเลย กูถ้าเด็กก็ทำไม่ใจพี่น้องอะไรกูไม่ให้ขึ้นเรือนกูแล้ว และตุกติ้งอันมากซี่ด้วยลิดกูได้ยนกำเดียวโปกโปก ปลูกคำ8 บาทแล้วเนาะ กินกันตักจิ้นคำใจคำจิ้นคำใจไม่ได้ใจโจแล้วเจียนกัน แล้วกินจริงกินไอ้หนุ่ย กินนักหน้ามากกินของไอ้ใจแรงหน่วยบาทแล้ว โบเจอไม่แต่โบแตกเลือนมาก
แล้วลิดตังไว้ใช้อะกับแม่ไอ้เดี๋ยว
พี่หนุ่ยอะไรก็ไม่รู้ แม่ครับ คือที่ผมหยุดไม่ไปทำงานวันนี้นะฮะ คืออยากจะสนทนาหารือกับแม่ผมมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับแม่ฮะ มีเรื่องสำคัญที่คุยกับแม่ใช่ครับ
จริงด้วยค่ะคุณแม่เป็นเรื่องสำคัญมากจ้ะ
และวาสนามึงมีเรื่องตุลาสำคัญแหละไอ้หนุ่ยไอ้เตงล้อมติดกันเลย คือว่าปล่อยวาสนาไม่ปล่อยยางไม่ออก มันออกกันแล้ว
เพราะมันดีไปแล้วแต่ไอ้เตงก็ไม่ไป กูรับมีตังค์อนุไปตามแล้วมีตัง กูไปแล้วไอ้เตงว่าอย่าไป
ปันเปลือว่า
ตามแล้วจะยืนเตงอยู่
คือปันเดนะมีวันนี้นั้นมันวันอาทิตย์ผมว่า หยุดให้ยางได้ตั้งอกตั้งเหนือตั้งใจมั่ง ที่ตายแล้วมันเหรอ กิดเล่แต่คูดกันมาตั้งแต่สมัยไหนเนาะ ส่วนเดือนก็หยุดหมดแล้ว อ๋อเขาก็ยังมีได้กินนะ แรงมั้งล่ะแล้วนี่แรง
หยุดราชการมั้งไอ้นูครูก็หยุดนู่นวันนี้เหรอ
ตอนนี้ราชการก็สู้
แรงหลายจริง
คือแม่ครับเรื่องราวมัน สำคัญที่สุดตรงนี้นะแม่แล้วก็แล้วกันไปเถอะ
ค่ะหยุดแล้วก็หยุดเป็นนะแม่นะ
กูอีตายเดี๋ยวกูเว้นดูตอนยัง
นั่นกินแล้ว ช่วงอื่นก็กินปุ๋ยเกี่ยวกันกรึบกรับกรึบกรับเลย ส่วนเราไม่พืชไอ้เต็งกูตอนที่มวยมึงไปตัดแต่กูไม่ตัดแล้วตอนเจ้าแข็งนั้น
ซอย
มันเอียดนี่แต่ว่าอายุมันกรอบเบิกแล้วนะ8 ปีแล้ว ตอนเจ้าแข็งได้กูมีดไปตึงตังรองนี่
ซอย
เนี่ยตัดเลยพอว่าหนุ่ยอย่างเอียดแรงหนุ่ยเจ็บนี่ กว่าต้นมันจะหลกเจ้าแรกเจ็บเจ้าลังใบเองไงกูแรงกันเนี่ย
การเดือกปัดนั้นแหลมจับนักหน้าแล้วไก่เด็ก
แล้วก็แลกกันแต่เราได้ ตัวมันเอียดแล้วแต่มันกลัวมีด
โยเถอะหนุ่ยเป้ คือตอนนี้แม่ครับนี่มันเดือนกุมภาแล้ว นะฮะ อีกไม่ช้าก็จะเปิดเทอมสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาล่มเราแล้ว คราวนี้ลูกเด่นลูกของผมจริงครับแต่ก็หลานของแม่นั่นแหละ แล้วตายอย่าลูก คือลูกเด่นครบเกณฑ์เข้าเรียนชั้นประถมแล้ว บังเอิญว่าเมื่อวันพระเมื่อวานซืนผมเจอกับท่านอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนบ้านนาล่ม ท่านบอกว่าก็ส่งลูกเข้าเรียนซะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมให้พร้อมนะแม่ สิ่งนี้จำเป็นมากนะแม่นะเตรียมพร้อมมันไม่กว่าว่า คือต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยผมต้องหยุดตรงนี้ กะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์นะแม่ผมจะได้ไปจัดการเรื่องนี้ให้ลูกให้เสร็จสิ้นนี่เรายังไม่มีบ้านเลขที่แม่รู้แล้วยัง ผมอายุเกือบ30แล้วแม่ผมยังไม่มี การแจ้งเกิดไม่มีใบสูติบัตร ไม่มีชื่อในสำเนาทะเบียนบ้านทีนี้ถามถึงพ่อทีไรแม่ก็ร้องไห้ทุกทีผมก็เลยไม่อยากถามเรื่องนี้ แต่คราวนี้จำเป็นนะครับแม่ได้ไปแจ้งเกิดให้ผมหรือเปล่าและพ่อผมนั้นเป็นใครอ่ะ เรื่องนี้จำเป็นมากนะแม่นะย่าครับผมจะเรียนหนังสือครับ ให้ผมรีบไปโรงเรียนนะครับคุณย่า
แม่หน่วยเด็กคนนี้อยากไปโรงเรียนเปี้ย มันใหญ่เหมือนโบเราแต่แรกกูไม่ใช่ตึงโรงเรียนเลยกู ใช่แต่กูไปแหวะจ้ามแยกกลางน้อง มึง
มึงแหวะไปหน่อย
มาประกาศกูนะ นุกิตายนี่เรามาตึงแม่ว่าก็เรียนเรื่องอะไรมั่งนะไอ้นุ้ยวันนี้แม่กูอาจารย์หนังสือออก พอก็ไม่นุกก็ดีใจเราเบลอดังเรื่องนี้ ถึงกูไก่ง่ายว่าพอว่าแม่น่าเกลียดพ่อก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้กันนุกอีใจ ใจเกิดแต่งงานกี่ได้ให้บัตรเชิญไปบ้านเรามันอย่างนั้นไปอ่านค่อย
ซอย
อ่านไม่ออก วันนั้นพอแค่นั้นก็เชิญไปอ่านมงคลปลูกรับรถไปนั่งอยู่ในรายขำเพียบพวกเรา
ซอย
ไปช่วยปลูกรับรถก็ ไอ้เหลืองโบมึงอันก่อยแรงแล้วแต่มันติดมาแต่โบพระเชิญนั่นแหละ แล้วใครเป็นพ่อของผมนะครับแม่
เดโลเกอร์วัตนากับมึงตามเรื่องพ่อโลก
นั่นแหละแม่ร้องไห้ทุกทีแต่ก็บอกมันไปดิ หรือว่าจะจำไม่ได้
กูเปิดเผยความจริงลูก คือปันนี้แหละแต่แม่ไม่ยอมบอกว่าใครพ่อของเธอลูกกูบอกคือว่ากูก็ไม่รู้
เพื่อแจ้งกว่าแล้ว
นี่แหละไม่รู้ละเกิดเพื่อนะมี คือว่าเมื่อ20 ปีก่อนดูลูก มันเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีนั้นนั่น คราวนี้คนทุกบ้านในตำบลนาล้อมเรานี่มันเขตพื้นที่ต่ำ น้ำมันท่วมทุกเดือน กูนั่งอยู่บนนอกจานนี่แหละกลัวว่าก้อนไม้มาตบน้ำมีโอเสีย สักตี 9แก่ตี 10ได้แล้วแหละ มีวัตถุสิ่งหนึ่งลอยมาตามกระแสน้ำสีแดง กูเข้าใจว่าทรัพย์สินคนมั่งมีเป็นเงินเป็นทองสิ่งของมีค่าก็ลอยมาเกยก็ว่านอกจาน ก็ออกไปเก็บไปหยิบมาพอเปิดแลข้างในลูกก็กลายเป็นเด็กทารกน้อยอายุสัก3 เดือนนอนสลบอยู่คงด้วยความหิวความหนาว กูคิดว่าตายแล้ว พอน้ำลดลงครับอมไปต่างโคกริมควนป้าไปวัดป่าปล้องว่าอีกว้างง่ายมันทำบุญพอไปถึง ท่านฤาษีแลแล้วแกว่ามันยังมีชีวิตและโยมมีเอาน้ำร้อนมาคบเอานมมาป้อนก็ฟื้นแกตั้งชื่อให้ไหววาสนามันไม่ตายผมนี่เหรอแม่นั่นแหละลูก ก็กูรับไปเป็นลูกบุญธรรม แกยังแรงลาวว่าโยมราหุลังจาตังปันตนังจาตัง โยมยังเป็นเจ้า เอาเด็กมาเลี้ยงเมื่อเอาบ่วงมาคล้องคอ กุยบอกเพื่อโลกว่าเคยพอมึงว่าไม่ใช่กูโล นี่อายุ74แล้วกูยังเจ้าบริสุทธิ์หรอกกูยังไม่เคยแต่งงานที่อันนี้
ได้ก้องเม็ดปลวกนี่เดี๋ยวโรยนะไอ้หนุ่ย
ตกลงผมเป็นบุตรบุญธรรมของแม่นั่นแหละลูกกูกลัวว่ามึงนี่ไปแต่นี่กูไม่บอก แต่ไปก้อยจ่าบาปใส่มันก็พอตายแม่ตายหรอก ให้เป็นเมียผัวกันกับมึง แม่ขาเรื่องแค่นี้แม่ไม่ต้องกลัวหรอกเราจะไม่ทิ้งแม่หรอกนั่นแหละลูก ครับแม่ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพ่อแม่ของผมเป็นใครนั้นกูไม่รู้ อะไรตั้งเนื้อตั้งตัวมึงมี สร้อยคออยู่เส้นหนึ่งติดแคว้นคอแต่มึงต่ำเล่นอยู่เรื่อยกันอย่างเรียนนั้นและเรียนหนึ่ง กูหาไว้มึงไหวซื้อบ้าพ่อแม่อยู่บนหิ้งปลานะลูกเอาไปแคว้นถ้ากับมึงโรแล้ว กูได้หมอไปจ้ะ เอาเถอะครับผมฝากแม่เอาไว้ตรงนั้นแหละนะเหรียญนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครแหนเอ้ยเจ้าพุทโธนะมีแต่แกเก็บความลับ
อ๋อ คือกล้วยวัดได้ปล่อยได้แล้ว พอรู้ว่าไม่ใช่ลูกตน แล้วกูก็จึงบอกว่าไม่รู้ใครพ่อ ไม่รู้ใครพ่อมัน เหมือนแม่กูนะ ถามว่าใครกันแน่นี่พ่อกู พ่อมึงในนี่เอง ไม่ใช่โดดลางสาด มึงจำไหมนะ ตอนแม่มึงตั้งท้องแล้ว ต่อไอ้โดดลางสาดมาปีนดิ ไอ้เด็กจะคุยตัวไปอย่างนั้น แล้วเราไม่ใช่ลูกงัวแล้วก็มันนั่นแหละ แล้วทำไงลูกเด่นจะได้เรียนครับพี่วาสนา ก็ไม่เป็นไรครับแม่ แม่ไปแจ้งการเกิด บอกว่าผมนี่เป็นบุตรบุญธรรมของแม่นะ ที่บ้านท่านกำนัน แล้วผมได้เรียนหนังสือไหมครับคุณพ่อ ได้เรียนสิลูก ขยันนะลูกนะ เราลำบากยากจน ครับ ผมจะขยันเรียนหนังสือครับลุงนุ้ย ไปโรงเรียนให้ทุกวันนะหลานครับ อย่าดื้อหลานนะครับ หลานลบขึ้นท่อมไหมลุงมั่ง ดับกันแล้วลาว ดับกันแล้วลาว กินนักหน้ากินท่อม กินก็ไปเฉย แล้วมึงให้กูกินไร ไอ้เท่งให้กูกินใบกำ กูไม่ใช่หนอนบง แหลงกี่วันว่าอยากกินก็ไปแหลงท่อมนะ หัวเติ้นก็กินพลูมดกลางเหมือนกัน ก็กินได้กินโหกันนี่ ไปโรงเรียนให้ทุกวันนะหลานครับ ขยันเรียนนะหลานนะครับผม ครับ ไปโรงเรียนลักเกือกครูไหมลุงมั่ง ดับกันแล้วลาว อย่าไปสอนเด็กอย่างนั้นดิ น้องชบาไพร ค่ะ ชุดเสื้อผ้าของลูกนั้นมีอยู่กี่ชุดละน้อง ไม่มีชุดนักเรียนเลย แล้วทำยังไงล่ะพี่เท่งพี่นุ้ย ผมก็ยังไม่มีเงินทอง ก็ต้องลาแม่ลาน้องชบาไพรนั่นแหละ ไปไหนกันล่ะลูก เขาไปหางานทำนี่แม่ บ้านเราจะทำอะไรอะ ยางผลัดใบมันใจผลัดรัก อีปลูกผักไม้หนามอีรอด ไปหมดนะไม่รู้ทำไร อีขายหัวไม่สักตัว อีปลูกถั่วก็ไม่รู้ปลูกดินไข่ อีขายนกกรงหัวจุก ไม้กล้วยสุกมันอีกินไร คิดมาคิดมาแล้วปวดหัวแล้วเกิดเป็นหัวแล้วมึงบ้าทำไร พ่อมึงโดดลางสาด แม่มึงอีโพ แล้วแม่มึงอะเคย แต่แลมึงไม่มีหวัง แม่มึงนกหังหรือว่าแม่มึงเคย หลายบาทลวก ให้เท่งเข้านั่งห้องอาหารเช้าเสิร์ฟประตูป่น ทำไมพี่นุ้ย จะเพื่อประตูไฟแลบดับ แจ้งดับ เท่งก็เอารีเจนซี่หนึ่งขวด แล้วก็มานกหู อีนู้นเดือดตื้อออแดดอแดด เหมือนปอกไฟแลบมันหนึ่งอะนกว่าง ว้ายตายตาย ช่วยด้วยนกฮูกเข้าร้าน ไม่ตู้กู พอไฟแจ้ง ว้ายตายโหง งัวกินเบี้ยว่ะกู จึงเลยกูเลย วันนั้นไม่เห็นเด็กงานเด็กอาจารย์คราวจัด เตได้แหละเตเงิน เตบี วันเบิกฟ้าอันดามันนั่น ถึงไอ้ตัวนั้นเจอเพื่อนแล้ว โดเรมี โดเรมี ซอลลา ขอเวลาสัก 5 นาที คนนั้นก็เนี่ยล่ำหนังเอิดเลย กูหยิบเอาเปล่าๆ ว่าบอก แล้วแกรู้ไม่รู้ปลุกแกว่าเงินแหละโดนเนี่ยพี่ ก็เวลาสัก3 นาที 3 นาทีได้ห้าบอกกู โอ้เปิดนั้นป้าปอกหน้าโรงโนรารบลุงน้อยไอ้ไก่อ้อยลงมากินกันจามตามไปปอบมันไม่จะได้ออกปราณคืนนั้น เสยตกจับลงลักแนวล่ามก็เลย กว่าลงมาจะลงไอ้ไก่อ้อยเด็บลงเอาเนี่ยล่ามมากรองพวงมาเลยกูรักว่าตกจับมันเลยยกมือไหว้กูปอกใดบอกไอ้จ้องจ่าจึง แล้วมึงกูไปอะไรกูกินแล้ว เขาไปประกันตัวแกลุงไอ้ลักแนวล่ามก็ ชาติเปรตจริง นะโรใช่ไม่กูกลัวกูติดเอง ตุกจริงไอ้ใจตายายไรวันคอนะโรซาดใครไปมวนไหมกู เงาว่าป่าซาดรับเรื่องกันนั่นนะมีที่ไหนอ่ะเต็มหน้าโรงโดรา เดี๋ยวจะเด็กกันมาจ่ารับซาดเราอ่ะ ของใครนี่แล้วกูทำเพื่อโร จามยกขึ้นกูมวน กูไม่เห็นเลยว่าลูกก็ยืนแหละ ให้นามี ชาติไม่เดืองไม่ดาวกูแต่ว่าชาติมึงกระชาติกูแล้วแต่เจ้าไม่เห็นอ่อนแล้ว พี่นุ้ยนี่ทุกเรื่องทุกราวเลย ไปตัดยางมึงตัดพืชแต่ได้ออกหรือยางรอยเลือดต้นได้ตั้ง11 พื้น กูไม่เบลอแต่ตอนไหนไม่ออกของกูไปแล่ทวนเดินกูป้าปลอกไปแลของแม่แหละ ก็ออกก็กูไปออกก่อนหน้าไอ้แกบกูเอาปลอกก็กูไปแลก วันนั้นกูยอบกวางจ้าวันน้อยมันปลื้มปลอกกูได้เหี้ยตรงนี้แล้ว ก็มันออกรอยเลือดตอนแดดจ้องพื้น ได้ใจ แล้วมันว่าเปลือกเอ็นกูจะเดินตึงหลงกันว่าหนุ่ยเอ็นใจหัวกินอยู่ว่ากูกินอย่าง ได้ใจ มันย่อแต่ปันนั้นแหละมึง นั้นผมต้องฝากลูกไว้กับแม่ด้วยนะ ถ้าบาพลายพี่ต้องไปหางานทำอย่าไปไล่วันลูกเราก็ไม่รู้อยู่ได้กินได้พ่อซื้อขนมให้ผมด้วยนะพ่อนะ จ้าลูกอย่าไปเที่ยวเตะอย่าลงไปเล่นน้ำนะลูก ครับเดี๋ยวจะตกน้ำเหมือนพ่อ จะบาพลายพี่ไปแล้วล่ะค่ะขอให้พี่ว่าโชคดีนะพี่นะครับผมไปแล้วแม่นะไม่เอาเรียนไปหรอกแว่นก็ ไม่อะแม่ ไปเดี๋ยวนะเด่นเออครับมึงออกตัวไอ้นกลุงกันนั่น นกลงว่าจุก ลุงนุ้ยหรือไม่มีกล้วยอ่ะ เด็กในห้องนู่นแหละของย่าย่าบอกอย่าให้นกกินคนกินก็ไม่พอ ยอมอดไอ้นกแตกเลือด ถ้าไงมันไม่ได้แตกเลือดมันตายใช่ไหม อีเรียงนกกล้วยอะไม่ เห็นเต็นกินมากเห็นไม่ปลูกเดี๋ยวนั้นไม่ใจเหลืองมันอยู่เลย อ๋อแล้วข้าวมาอุ้มลูกน้อยคอยพัวมา
ตอนนั้นหรือวันพิวาสนาไป ติดยังอะไรลูกน้อย หนุ่ยหน้าที่นั่งคอยหา ตัดสินใจจากเมีย ออกจากมารดาจากกลางกา โอวาสนานาย อ่อนนะน้องวาสนานา ด้วยหน้าที่ของความเป็นพ่อ จากประวัติที่ นางมีได้เล่าให้ฟังมันมีความเกี่ยวพัน เหมือนวาสนานี้จะเป็นพระโอรส แต่ยายมีเป็นคนชนบท ไม่ค่อยมีหูมีตาในทางข่าวคราน ข่าวสารของทางราชการ และด้วยจิตใจที่มีความรักผูกพันต่อวาสนาเหมือนลูก ชีวิตของเขาจะเป็นใครอย่างไรพี่น้องติดตามต่อมาครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งของในตำบลบ้านนาลม ตรงนี้เป็นบ้านของท่านเศรษฐีกระเชน เศรษฐีกระเชนนั้นเป็นคน ที่ถือได้ว่ามีฐานะร่ำรวยที่สุดในตำบลบ้านนาลม มีลูกสองคนครับคนโตนั้นชื่อว่านายทองปอน แต่ก็มักไม่อยู่ติดบ้านติดช่องตามภาษาของผู้มีอันจะกิน ลูกคนเล็กเป็นสุภาพสตรีมีนามว่าสาวิตรี หลังจากนั้นภรรยาของท่าน เศรษฐีก็ได้ล้มหายตายจาก
วันนี้ท่านเศรษฐีกเชนกำลัง นั่งสนทนาหารือกับลูกสาว เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ สาวิตรีมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ เป็นวันเกิดของเธอนั่นเอง เอ๊ะ สาวิตรีลูกรักของพ่อ หวัดดีนะคะคุณพ่อ พ่อจำไม่ผิดวันนี้เป็นวันที่เธอมีอายุครบ 18 ปีแล้วใช่ไหมลูก แล้วทำไมต้องร้องไห้ในวันเกิดของตัวเองอะลูกฮะ ไม่สบายหรือเปล่า ลูกสบายดีค่ะ แล้วร้องไห้ทำไม มีอะไรบอกพ่อนะลูกนะ
ค่ะ